สวัสดีครับอาจารย์ นะครับทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาครับผม หวัดดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนที่ ให้การติดตามหรือว่ารับชมช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ออกมาต่อนกครับ ออกมาตรงเช้าล่องเบิงครับ ออกมากะ สภาพอากาศมืดครึ้มครับอยู่ทางอำเภอบันดุงอุดรบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ฝนดีครับ <laughs> ล่มพร้อมพี่น้อง ใส่ไว้ต้นทมบ่มีใบนี่แหละครับกับพะเนียดสองหน้าครับกับเจ้าเสือคิมครับมื้อนี้ เอา สิมีนกบ่ครับสภาพอากาศบ่เป็นใจครับ ก็มาช่วงเช้าลองเบิ่ง เนาะ นะครับรุ่นจักชั่วโมง2 ชั่วโมงครับกาจนขึ้นกาเลยแล้วบ่ครับเจินเวินๆอยู่พุ่น เอา บ่มีนกมาจักโตครับอาจารย์ มิดอิงติ่ง สภาพอากาศมืดครึ้มลมเลยบ่มีฮอดนกป่าขันครับก็ออกมาบ่ไกลบ้านดอกครับก็ต่อยากแน่ครับ เนาะเข้ามาช่วง หน้าร้อน ก็เริ่มมาตั้งแต่เดือน มีนาไปหาเมษาพฤษภาพุ่นแล้วครับบ้านเขาพุ่นละบัด นกก็ยังสิเริ่มห่าว มันก็อดบ่ได้คือเก่าครับก็มา <laughs> เอารอเบิ่งกันบ่คือก็สิเมื่อแล้วครับ เอามีนกเข้ามารวมแล้วครับพี่น้อง เป็นนกเสียงกลางครับผม นะ บินเข้ารวมคู่คอกคอกมาจะใส่บุครับบานี้ เอารุ่นครับผมรุ่นครับผม เสือคิมคู่แล้วครับคู่ยาวๆแล้ว เอาเสือคิมโยกแล้วครับ โยกสู่แล้วครับผมอาจารย์ ได้รุ่นบ่ครับนี่คืออยู่ไกลกันแท้ที่น้อบานนี่ นกป่าก็เรียกสู่อยู่ครับเป็นนกเสียงกลางครับ แต่ไม่ยอมเต้นบาน มาจากทางใดบูครับ อาจารย์เอ้ย 30 นาทีแล้วครับ เข้ามาบ่เต้นครับ จับอยู่ง่าเก่านะครับ ซ้ายมือ ผูกเสี่ยวกันแล้วผมว่า บ่เต้นบ่หยังเลย จับง่านั่นอยู่จั่งซั่นเลยครับ เฮียกคูเฮ็ดจั่งใดก็แล้วเบิดแล้วครับ เจ้าเสือคิม นกป่าบ่ติงครับ เข้ามาอยู่ของบ่ติง คันแบบนี้บ่คือครับ ย้านได้ไปไล่ออกอยู่ <laughs> สิได้เมือบ้านแล้วหิวข้าวแล้วครับ เป็นแนวนี้ โอ้ย นั่นน่ะ อยู่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายจอน นั่งตอดปอดอยู่นั่น ถ้าเข้าที่แรกพุ้น พี่ เพนียดก็ได้ ห่างกันเป็น 2 เมตร 3 เมตรพุ้น เอ้า แบบนี้บ่คือดอกครับ สิได้ไล่ออกเมือบ้าน คนก็หิวข้าวแล้วครับ มาช่วงเช้าลองเบิ่ง สิคลิปหน้าพ้อกันใหม่ล่ะครับ คันเพิ่นบ่โดดจุดๆ มาใส่เอาโลด โอ้ย โอ้ย ครับพี่น้อง พอดีเอานกเข้ามาฮอดบ้านพอดีครับ ได้ไล่ออกครับนกตัวนั้นครับ เข้ามาฮอดบ้านฝนตกพอดี มาฮอดเฮือนพอดีครับ ฝนตกดีดีพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพ่อใหญ่น้อยครับ <laughs> พูดล่ะ มาฮอดบ้านพอดี เอานกเข้ากรง ฝนตกเลยครับ เอา ช่วงบ่ายๆ มันสิเซาบ่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ที่ติดตามช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ขอบคุณครับ ตกดี ตกดีครับ